ในทีมงานเดียวกับวสท
ฮะ
ครับในในฉบับรายงานเดียวกัน
อ่า
อยู่ในฉบับรายงานเดียวกัน
ครับคือสรุปว่า เอ ไอ ที เนี่ยก็ก็เห็นว่าแฟลตเนี้ยชำรุด
นี่เลยฮะเดี๋ยวดูที่ตัวรายงานนี่นะครับข้อข้อนี่คือสรุปข้อเจ็ดนะฮะ
หรือเปล่า ครับ
สรุปปัญหาและวิธีแก้ไขโครงสร้างอาคาร หนึ่งถึงแปด และ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง เคหะชุมชนดินแดงหนึ่งนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง การสอบทานรายงานของ เอ ไอ ที และกรมโยธาธิการและการตรวจสอบเพิ่มเติมโดยวสท
อืม
เกี่ยวกับความเสียหายของโครงสร้างอาคาร หนึ่งถึงแปด และ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง เคหะชุมชนดินแดงหนึ่งพบว่าโครงสร้างโดยรวมยังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและสำหรับการอยู่อาศัยมีเป็นส่วนน้อยที่ไม่ปลอดภัยต้องทำการซ่อมแซมโดยทันทีซึ่งคิดค่าซ่อมแซมตามรายงานของ
อืม
เอ ไอ ที เป็นจำนวนเงินประมาณ สี่ ล้านบาทนี่คือเป็นเป็นตัวตัวรายงานประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะทีนี้มาดูมาดูนะครับหลักฐานที่
อืม
เอ ไอ ที ตรวจสอบได้ในขณะนั้นน่ะ เจ็ดจุดสอง นะครับความเสียหายที่ปรากฏพบมากนั้นอยู่ในระดับที่ไม่มีผลต่อความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้าง ซึ่งเป็นอาการของอาคารที่ขาดการซ่อมแซมบำรุงรักษาเป็นเวลานาน แต่ไม่ใช่อาคารที่มีอันตรายจนอยู่อาศัยไม่ได้ส่วนอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยในขณะนี้นั้นจะเกิดจากการไม่ซ่อมแซมส่วนโครงสร้างส่วนที่เสียหายในทันทีถ้าหากทำการซ่อมแซมโดยทันทีแล้วอันตรายนั้นก็จะหมดไป
อืมฟังแค่ตรงนี้ก็คือหมายว่าโอเคละยอมรับว่าชำรุดแต่ว่ามันซ่อมได้
นี่ ครับ
แล้วก็ไม่อันตรายต่อการอยู่อาศัย
ครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลที่วิศวกรสถานตรวจสอบเจอเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านฟังอย่างนี้ปั๊บอ้าวซ่อมแล้วก็จะจบ
ครับ
ก็อยู่ต่อไปได้
ใช่
ใช่ครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดกรณีที่จะมีความพยายามจะทุบอีกเพราะฉะนั้นไอ้ความสงสัยที่บอกว่ามันน่าจะมีผลประโยชน์มันก็เลยมีน้ำหนักมากขึ้น
มากขึ้นใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณยุพาคิดเหมือนกันไหมครับ
คิดเหมือนกันค่ะ เพราะว่า เขา เขาเห็นความเจริญของเราอะ
อืม
เราอยู่จนเจริญแล้วเป็นที่ดิน <laughs> ทำเลทองแล้ว
อืม อืม
ก็เลยจะมาคิดว่าจะมา จะมาเอาของเราไปอะ เรามีความคิดว่าอย่างนั้นเขาจะมาเอาของเราไป
อืม อืม ครับแต่เขาอ้างที่ล่าสุดที่เขาเขาบอกว่า เฮ้ยแผ่นดินไหวเยอะนะ คุณอันตรายนะคุณอยู่ตึกเก่าด้วยแล้วมันก็สูงเจ็ดแปดชั้นเนี่ย มันมันฟังแล้วรู้สึกยังไงคุณพลพล
อ่า คือจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
ในในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ย
ฮะ
ตามที่เขาระบุ ตามสื่อมวลชนว่าจะมีแผ่นดินไหวในกทม
ครับ
ผมถามว่าแฟลตผมแค่อาคารสี่ชั้น
อืม
ในพื้นที่ก็มีอาคารสิบสองชั้น
ครับ
มีอาคารที่สูงกว่าผมตั้งเยอะแยะ
อืม
แล้วคุณแน่ใจหรือว่าจะแผ่นดินไหวที่ดินแดง
อืม
ไม่ที่อื่นไม่ไหวแล้วครับ อย่างเมื่อเมื่อเช้าดูหนังสือพิมพ์
อืม
ที่จังหวัดกาญ
อืม
สอง สอง สองกว่าลิตร
อืม
นะครับ
อืม
แต่แต่ก็ต้องขอบคุณการเคหะที่ห่วงใยพวกเรานะครับ
อืม
แต่ชาวบ้านชาวแฟลต
ครับ
ยังยืนยันว่า จะอยู่ต่อ
ไม่ยอมให้ทุบ
ครับ
เออแต่แต่พอฟังดูเหตุผลนะคุณทัตยาคุณทยานี้ไปไป ไปคุยกับทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ครับ
เรา คนในหน่วยงานภาครัฐเองเราเห็นอะไรที่มันผิดสังเกตไหมครับว่าเอ้ยปัญหาถึงเขาบอกว่าเออปัญหากับชีวิตกับคนในแฟลตตั้งเป็นพันๆคนเนี่ยแต่ว่าวิธีการทำงานหรือวิธีการที่จะให้คนมาดูแลอะไรเนี่ยมันมันมีอะไรผิดสังเกตบ้างไหมครับ
อย่างอย่างเช่นผมขอให้เอ่ยองค์กรเลยนะอย่างเช่นมหาลัยวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
ตอนนั้นว่าจะลงมาตรวจสอบพื้นที่เพื่อสำรวจความคิดเห็นชาวบ้าน
ครับ
เราบอกว่าเมื่อเมื่อการแห่งชาติจะดำเนินการในโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงอย่าง ไม่มีผลประโยชน์ ใดๆกับองค์กรตัวเองเนี่ยเรามาพูดคุยกัน
ครับ
เรามาพูดคุยกันแล้วสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้าน
อืม
เราบอกลงมาพูดคุยกัน
อืม
ตกลงกันพูดคุยจะรู้เรื่อง
อืม
ดันไปบอกว่าจะส่งมาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อจะมาพบขอพูดคุยกับชาวบ้าน
อืม อืม
สื่อมวลชนทุกแขนงไปนั่งรออยู่ที่ใต้ถุนอาคารเพื่อรอคณะอาจารย์
ครับ
คณะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์กลับไม่มีอาจารย์ลง
เพราะว่าเขาแจ้งอะไรไหมเขาแจ้งเหตุผล
ไม่แจ้ง
ไม่แจ้งมาครับ
ไม่แจ้ง
นักข่าวก็ติดตามว่าทำไมไม่ลง
ออกแถลงข่าวชัดเจนเลย
แต่เขานัดเราด้วยนะ
ครับนัดด้วย
นั่นเราด้วยครับ
อ่า
ทั้งนักข่าวแทบทุกสำนักเลยไปรอกันอยู่
เราจัดเวทีชาวบ้านรออะไรครับ
แล้วแล้วเราวิเคราะห์
เราก็มองว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ายังไงฮะ
เราก็มองว่ามันเหมือนกับว่าเขาไม่จริงใจอะ
ก็ ก็คิดกันไปต่างๆนานาฮะ
อืม
ว่าเอ๊ะเขาตกลงเขาจะทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาหาคำตอบยาก
อืมผมผมไม่แน่ใจว่าที่สุดนะครับที่สุดถ้าสมมติข้อมูลทางวิชาการจากหน่วยงานที่ทางคนแฟลตดินแดงเชื่อถือด้วยแล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมด้วยแล้วก็รัฐบาลด้วยเนี่ยสรุปออกมาว่าเออมันอันตรายจริงๆนะเนี่ย เรายังดึงดันอยู่ไหมครับว่าเอ้ยเราต้องตู่อยู่ต่อหรือยังไง
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับผมผมจะเรียนชี้แจงอย่างนี้เดี๋ยวผมขอยืมเอกสารนิดนึงตัวนี้
ได้นะฮะ
ผมจะเรียนชี้แจงอย่างนี้คือตัวนี้มันน่าจะเป็นประเด็นที่สังคมควรจะรับทราบเลยนะฮะ
ครับ
ผมฝากไปให้กับสังคมพิจารณา การเคหะจะจะชูประเด็นว่าอาคารแฟลตดินแดงเป็นอาคารเก่า มีภาพประเภทอย่างนี้นะครับ
อืม
มีการแตกร้าวของตัวตึก
อืม
เสาปูนอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับ
เอาละ ในเมื่ออาคารมันเก่าเราก็ก็ยอมรับว่าของมันเก่า
ครับ
นะครับอย่างนี้ก็เป็นการการกระเทาะปูนออกเพื่อที่จะจะทำการฉาบฉาบปูนแต่งเข้าไปใหม่
ครับ
อันนี้เป็นวิธีการของของทางช่างเขาอะนะฮะ
ครับ
อันนี้เราไม่ว่าหรอกของเก่าเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
ครับ
ทางการเคหะชงชงชงเรื่องไว้ว่า แสดงความห่วงใยว่า อาคารแฟลตดินแดงเป็นอาคารเก่า
ครับ
<coughs> มีอายุใช้งานมากกว่าห้าสิบปี ก็จะมีโครงการฟื้นฟูชุมชนเมืองให้มันเกิดความเป็นเป็นเป็นมีอะไรความมั่นคงมีความสวยงามเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่จากการการการพูดคุยกันหารือกันเมื่อวันที่สิบ สิบเจ็ดนะฮะ
ครับ
สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยโดยโดยท่านผู้ช่วย ผู้ช่วย
ชูเกียรติ
ผู้ว่าการเคหะแห่งชาตินะครับคุณชูเกียรตินะฮะก็ลงมานั่งคุยที่สำนักงานเคหะชุมชนดินแดงหนึ่งก็คุยกันไปหลายๆประเด็น
อืม
ปรากฏว่า ในช่วงคำถามหนึ่งนะครับบอกว่าถ้าหากว่าจะมีการดำเนินโครงการเนี่ยจะทุบก่อนเป็นหกหลังแรกคือทางฝั่งเก้าถึงยี่สิบ
ครับ
ในขณะ ที่กำลังดำเนินโครงการที่จะจะทุบแฟลตเนี่ยท่านจะเอาคนจากหกหลังแรกเนี่ยไปไว้ที่ไหน ท่านก็ตอบว่า จะเอาลงมากั้นเป็นห้องให้อยู่ในใต้ถุนแฟลต
อันอื่น
ครับ ให้อยู่ใต้ถุนแฟลตระหว่างที่โครงการดำเนินไป
แล้วเสร็จปั๊บจะย้ายกลับเข้าไปเหมือนเดิมไหม
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่า กว่าที่โครงการจะสร้างเสร็จมันใช้เวลาหนึ่งปีสองปีสามปีหมายความว่า
ครับ
ในช่วงนั้นแผ่นดินมันจะไม่ไหวแล้วหรือยังไง
มันเหมือนกับขัดกับ
ฮะ
ขัดกับข้อมูลที่เขาแจ้งเราตอนแรก
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่จะคิดทีนี้แล้วแต่จะคิดยังไงล่ะ
อืม อืม
เราจะคิดกันไปยังไง
อืม
ในเมื่อความห่วงใยคือคือถ้าเกิดแผ่นดินไหวอุบัติภัย
อืม
เอาเราฟังได้ว่าเคหะห่วงใยเราแต่พอเวลาที่จะทำการก่อสร้างกลับจะเอาเราไปลงไปรอไว้ที่ใต้ถุน
ใต้อาคาร
ตัวอาคารจะกั้นให้อยู่ตรงนั้นเป็นที่อยู่ชั่วคราว
อืม
ทีนี้ก็เลยหมายความว่ายังไงผมผม
คือถ้าสมมติว่าหกหกหกหลังแรกทุบปั๊บแล้วย้ายคนไปอยู่ที่อื่น
ครับ
ใต้ถุน
ก่อนสมมติสมมตินะฮะถ้าเงื่อนไขเขาเสนอมาที่อื่นก่อนเพื่อให้ความปลอดภัยอันนี้ก็เออมันก็มีเหตุมีผล
อ๋อสมมติ ครับ
ในความรู้สึกของชาวแฟลตแต่บอกว่าย้ายไปอยู่ในถุนแฟลตหลังอื่นๆมันก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ได้ออกจากจุดที่เขาคิดว่าอันตราย
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ชาวบ้านก็คิดแบบชาวบ้านอีก
อืม ครับ
สมมุติว่าผมมีมีเพื่อนผมทุกคนเป็นเพื่อนผมในที่
ฮะ
อยู่ในตัวอาคารที่สมมติ
ครับ
ผมเห็นแล้วว่าอาคารนี้จะไม่ปลอดภัย
ฮะ
ผมก็จะจูงมือเพื่อนผมคุณออกมาคุณออกมาคุณอย่ามาอยู่ใต้อาคารนี้มันจะพังอยู่แล้วคุณอย่าไปยืนอยู่นะคุณออกมาอยู่กับผมที่อื่นออกมาให้พ้นตัวอาคารนี้
ฮะ
นี่คือความจริงใจที่ผมมีกับเพื่อนบ้านผมจะจูงมือเขาออกไป
ฮะ
เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าอาคารตัวนี้จะพัง ผมคงไม่บอกเพื่อนบ้านผมบอกว่าเอ้ยคุณลงไปรออยู่ที่ใต้ถุนตึกข้างล่างกันไหมเพราะว่าผมอยู่กันบนนี้มันจะพังแล้ว
อ่า
เป็นมันอย่างนั้นเหตุผลเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าหากว่ามันจะพังจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ย
แล้วเราถามคำถามนี้กับท่านรองชูเกียรติไหมครับวันนั้น
ไหนฮะ
ถามคำถามนี้ความสงสัยนี้กับท่านรองชูเกียรติไหมวันนั้น
ก็เรามาคิดกันได้ทีหลัง
อืม
หลังจากที่การพูดคุยผ่านไปแล้วเพื่อนบ้านเขาก็มาทักท้วงผมบอกว่าเอาพี่
ครับ
ก็ในเมื่อเขาบอกว่าแผ่นดินไหวแล้วตึกอาคารแฟลตมันจะถล่มแล้วทำไมเขาถึงย้ายพวกเราเข้าไปอยู่ใต้ถุนตึกล่ะ อ้าวผมก็คิดเออก็ก็จริงของน้องเขานี่ชาวบ้านชาวบ้านเขามาท้วงผม
อืม
ก็ในเมื่อที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยทำไมคุณไม่ย้ายให้ออกพ้นไปซะเลยล่ะ
อืม
คือจะไปตรงไหนยังไม่ต้องพูดกันแต่รู้ว่าในเมื่อรู้ว่าตัวอาคารตัวนี้จะไม่มีความปลอดภัยแต่คุณยังจะให้เขาไปอยู่ใต้ถุนตึกไปรอเหรอ
ครับ
ให้เขาลงไปรอหรือยังไงมันก็เกิดประเด็นคือว่าเอ๊ะแล้วเคหะคิดยังไงกับชาวบ้านล่ะ
อืม
ความจริงใจมีหรือเปล่าล่ะมันก็เกิดประเด็นกันทีนี้ ถกเถียงกันวุ่นวายเลย
ที่ที่ผ่านมาตั้งแต่มีปัญหาตั้งแต่ปีปีสี่เจ็ดสี่แปดใช่ไหมตอนนั้นที่จะจะทุบครั้งแรก
โดยประมาณครับ
เคยมีการเคหะมาให้ข้อมูลกับเราชัดๆไหมครับว่า ทำไมการเคหะถึง ถึงต้องการจะทุบแฟลตดินแดงเขาเคยเคยทราบไหมคุณยุพา
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อเป็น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 ลักษณะโครงการฟื้นฟูเมืองใหม่
ไม่บอก
ฟื้นฟูมาใหม่แล้วคือเราเขาจะให้เราอยู่ตรงนั้นต่อหรือเปล่าเขาเคยบอกไหมครับ
อ่าคืองี้ พื้นที่ตรงนั้นนะฮะ ทั้งหมดรวมกันเลยตรงนั้นนะสามสิบสองหลัง
ครับ
นะครับ เมื่อเขาทำฟื้นฟูเมืองใหม่โครงการก็คืออันเดียวกันเนี่ยที่นั่นทุกณทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุบเสร็จแล้วให้พวกเราไปขึ้นตึกอยู่ยี่สิบสองชั้น รวมทั้งหมดสามสิบสองหลังให้ไปอยู่หลังเดียวกัน
อ่า
ในพื้นที่เดียวกันอาจจะหกหลังเจ็ดหลังยี่สิบสองชั้นส่วนด้านหน้าก็อย่างที่คุณหัตถยาพูดว่าด้านหน้าก็เปิดเป็นลักษณะของเชิงพาณิชย์ไป
อ่า
คือ
อ๋อคือให้เราไปอยู่สูง จากสี่ชั้นห้าชั้นไปอยู่ที่ยี่สิบสองชั้น
ครับ
อาตกลงแผ่นดินไหวนี้
ก็ก็ก็เนี่ยนะคือเกิดความสงสัยว่าเขาเป็นห่วงใยเราเอออย่างชาวบ้านก็เข้าใจว่า
เอ่อ
สมมุติว่าพี่เขาอยู่แฟลตสิบห้าแฟลตสิบหก
อ่า อ่า
เออทุบทุบของฉันแล้วสมมตินะฮะฟื้นฟูเมืองใหม่เออฉันก็อยู่ในตึกตึกใหม่แต่อยู่ที่เดิมแต่ไม่ใช่
อ่า อ่า
รวมเกตพวกเราไปอยู่ด้านหลังหมดแล้วด้านหน้าเป็นเชิงพาณิชย์ปล่อยเช่าในราคาที่แพง
อย่างอย่างนี้จะเป็นจะเป็นการลักษณะที่ ผมก็เข้าใจว่าชาวบ้านก็อาจจะคิดต่อว่าเออนี่คือเลี่ยงบาลีคือไหนๆก็สมมตินะฮะคิดในใจแบบ ไล่มันไม่ไปแล้วก็ กันพื้นที่ให้ไปอยู่แคบที่สุดเพื่อจะเอาพื้นที่ไปทำ
อืมใช่
ใช่
ธุรกิจพาณิชย์อะไรอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่
เราจะคิดอย่างนั้นไหม
คิดอย่างนั้นเลยค่ะ
มันโดยโดย
อืม
โดยแผนแม่บทแล้วปีปีสี่สามก็วางไว้แบบนั้น คือการเคหะเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ
ครับ
ประชาชนที่เป็นเป็นเหมือนเสมือนต้นทุนของการเคหะเพราะเราเกิดก่อนเคหะด้วยซ้ำ
ครับ
เรานี่เหมือนเสมือนต้นทุนของการเคหะเพราะฉะนั้น เมื่อการเคหะก็จะต้องไปมีผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์
อืม
ชาวบ้านเขาก็รู้อยู่เคหะก็บอกมาตรงๆว่าจะเอาไปหากินเอ้ยปัตราทานโทษไปไปดำเนินการในเชิงพาณิชย์เพื่อหาประโยชน์เข้ามาสู่องค์กร
ครับ
ประชาชนเขาก็ไม่ได้รังเกียจไม่ได้ตั้งแง่ตั้งงอนแต่ว่า เขาบอกว่าเขาเขาถามเคหะกลับไปว่าเอาในเมื่อคุณก็จะได้ผลประโยชน์แล้วคุณก็ทำไมไม่ดูแลประชาชนที่เขาเป็นเป็นต้นทุนของเคหะให้ดีซะก่อนล่ะ ทำให้เขาพอใจได้ไหม
อืม อืม
เช่นถ้าเคหะมีผลประโยชน์ตอบแทนเข้ามาเคหะก็ควรจะมาจุนเจือประชาชนที่เขาเป็นต้นทุนของเคหะ
ครับ
ให้เขาพอใจในเงื่อนไขต่างๆซะก่อนเช่น อาอาจจะลดค่าเช่าในอัตราพิเศษซึ่งในในมติครม.ก็ระบุไว้ชัดเจนนะฮะ
ครับ
เขียนไว้ไม่ใช่ว่า ชาวบ้านที่อยู่ในในชุมชนดินแดงจะไปเรียกร้องเอาตามใจชอบเรามีเหตุผล
อืม
ไม่ใช่ผมอยากจะอยู่ในราคาเท่าไหร่ผมเรียกเอาตามใจผมชอบมันไม่ใช่เราต้องดูสภาวะเราต้องรู้ว่าสังคมของของของเศรษฐกิจฮะมันเราไม่ใช่คนหูหูป่าตาเถื่อนแต่เรารู้ว่าอะไรจะควรขนาดไหนหรืออะไรอย่างไงสมมุติว่า
เศรษฐกิจไปขนาดไหน
ผมพอใจในเงื่อนไขระดับหนึ่งที่การเคหะเสนอให้ผมแต่ผมต้องมองดูเพื่อนบ้านของผมว่า
อืม
สภาพคนที่เขาต่ำต่ำกว่าเราหรือคนเขามีรายได้น้อยกว่าเราหรือแย่กว่าเราพูดตรงๆแต่ส่วนคนที่เขาดีกว่าเราเราไม่ต้องไปมองเขาหรอกเราต้องมองคนที่เขา
อืม
อยู่ในฐานะที่ที่ลำบากกว่าเราเนี่ย
คือเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะคิดเนี่ยในการแก้ไขปัญหาในการสร้างความพอใจให้เกิดขึ้นกับแฟลตดินแดงก็ควรจะเอาคนที่เป็นฐานล่างที่สุดพอใจ
ครับ
ใช่
มันจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
คนที่อยู่เหนือขึ้นไปเขาก็จะแก้ปัญหาได้
ครับ
เชื่อว่า
นะครับนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับจนถึงทุกวันนี้ชาวเคหะแฟลตดินแดงเนี่ยนะครับ ยังยอมให้ทุบไหมถ้าหากว่ามีเงื่อนไขดีๆหรือยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
อ๋อก็ ค่ะ